อ่าสู้กับเว อ้าบัตรคิด เดินต่อไปอย่าหยุดเดิน ยัง เออสามคนครับ ยำกระหม่อมเดินไป ยำกระหม่อม สวัสดีครับคลิปนี้กับพวกผมอีกเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming เอ้ยรีบขายไปวะ <laughs> เอาละครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Zuka บ้าพลัง offlane นะอ่าชนกับเวเรส แวว นี่จิกแจ็คเล่นกับไอ้ตัวนี้ต้องจิกแจ็ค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 อ้าบาติคิด จิกแจ็คเดินอยู่เดินต่อไปอย่าหยุดเดินอย่าหยุดยั้งเออ first blood สวยครับเล่นแกไอเวเลสนี่เราต้องวนๆหน่อยวนๆหน่อยอย่าไปตีเขาตรงๆอ่าเราได้ first blood แล้ว เออเออกระตุกเลย มันคงไม่มาเอาเราหรอกมั้งเนี่ย อ่าเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อน ป่าเราเป็นมูลาดด้วยอ่าได้อยู่ได้อยู่ไว้ตอดไว้ตอด ใส่ก่อนได้ปูดโอ้โหเออเออเจ้ากึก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 มีของอุ้ยติคิ เอ้ยสวยครับ อะไรของเบเลเขาวะ ไหนแล้วไอ้จังหวะมันแทงกระโดดเข้าไปหน้าสวนลืมเลยว่าเราต้องโยกโยกเข้าหน่อย พลังเงินนำพลังเงินนำ เออใครตาย คาเฟนี้ ก็จริงๆน่าหยิบเทลอะตอนนี้อ๋อเทลระยะมัน ไกลกว่าแวนอะ มาแล้วเวเวส ยำกระหม่อมเรียบร้อย อ่ะเราเดินเติมเรียนเลยดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเพิ่งนะ จูเลียนอยู่ล่างแบบนี้ก็ เด็กยังไม่เกิดโอเคไหม ตัดตัวเล็กตัวน้อยตัดไปก่อน ตังทั้งนั้น อืมตัดตัวเล็กเสร็จ โอ้ ทำอะไรตรงกลางกัน เยี่ยมกระหม่อม ยิบ งัด ไปเดินดีกว่า รู้สึกเพื่อนจะเริ่มโดนกันแล้วหรือเปล่า เคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลยนี่สามตัวนี้เวเลสล้วนๆเลยเนี่ย <laughs> ฝั่งเรา มามามาผมเคลียร์กลางให้ผมเคลียร์กลางให้เพื่อน สวยครับ นี่เรา split push เลย เราใช้ฐานะเงินนำให้เป็นประโยชน์ มายังมายังมายังอ่ะ เขาไม่ออกมาเลย รอยำมาเนี่ย อติย่ำบึ๊บ ยำกระหม่อม auto เลยกด auto skill ไปเลย เวเลสเงินเขาไม่มีแล้วนะ ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าหน้าดาบจะเล่นตัวอะไรดี ตอนแรกผมว่าผมจะเล่นอาเลนด้วยซ้ำอ่า เออส่วนเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปเพื่อนไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ จากที่เล่นโอเมนไง ยำก็หม่อมฟิกเกอร์เข้าไป จากไอคลิปที่เล่นโอเมนน่ะที่ผมบอกผมแพ้อากาศแหละ สรุปหลังจากเล่นเสร็จโอ้โห ใครกิน อากาศมันป่วนมากเลยช่วงนี้ เนี่ยแต่ตอนนี้ที่บ้านผมโอ้โหร้อนมาก ร้อนแบบร้อนเลย อืมเล็กก็ยังไม่ขึ้นนะ ร้อนมากร้อนมากตอนนี้ บ้านผมสามห้าสามหกองศาตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า โถ <laughs> เราก็ดูเขาจะมาทางนี้ เขินจัดเลย เฮ้ย เอาจริงเหรอนาย skill เรา cooldown ทุก skill เลยนะ อืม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  เอาไปเคลียร์กลางเอากลางเอากลาง โอ้ยขี่มาอีก ที่ช่วยเคลียร์หน่อยคิกกี้ เคลียร์ป้อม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 อ่ารอป้อมออกได้แล้ว ไม่ต้องสลับแล้วเด้อ อืมไปแล้ว โว้วว้าวว้าวว้าวมีปาร์ตี้มีคณะทัวร์ลง <laughs> มีปาร์ตี้มีปาร์ตี้เพื่อนๆมีปาร์ตี้ โอ้แล้วกูดาวนานจังวะ อืมยำกระหม่อมไปก่อนเกาะมาตี กะลีกะลีกระปื้อ อื้อฟิกเลยเออทำไมมันตีเราแรงจังวะ โหทำไมกะลีมันตีผมเจ็บจังวะน่ะผมขามันตีธรรมดาน่ะ โอ้สุดยอดโดนแล้วน่ะ อ่ะมันไม่กลับบ้านไหม เจาะเกาะเหรอไม่รู้ว่าแต่มันตีผมแรงมากเลย เนี่ยเดี๋ยวพอวันนี้นั่งทำคลิปเสร็จตัดรอ render ลง มีธุระเยอะ อย่างว่าปีใหม่ปีนี้วุ่นวายมาก เพื่อนๆที่เดินทางกลับบ้านก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะเช็ครถเช็คตัวเองให้พร้อมอ่าทั้งรถทั้งคนเช็คให้เรียบร้อยนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพอ่า ผมว่าน่าจะอยู่แถวแถวบ้านเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอกเอ๊ะเอาไหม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  เอาไหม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  อะไรเพื่อนเอาผมแป๊บผมมาแล้ว เยี่ยมกระหม่อม มามันถึงจังฮะ เอ็น เอส อ่ะโอเคไอ้นี่ก็ได้ มาทำเล่นดีกว่า เกมมันชนะที่ป้อม คิวผมเยอะแล้วแฮะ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  จะมาทำอะไรคลิกที่ผม อ่ะเธอเคลียร์เลยฉันไปบน แล้วเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปอ่าแฟชั่นไอแลนด์อีกเออใช่ไปแฟชั่นเอาโทรศัพท์ไปซ่อมให้แม่อ่า แต่คลิปนี้ก็ลงวันนี้แหละครับจะเป็นตอนเย็นเนาะอ่าเพราะผมมากดเล่นตอนเช้า เอาไปแฟชั่นเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนจอให้แม่โอ้โห เจอ หลานสาวก็ลูกสาวเนี่ยโอ้โหพังยับเลยโทรศัพท์เอาไปจุ่มน้ำเล่น <laughs> คลิปคลิป อ่ากะแล้วเขาต้องย้ำเข้ามาไปดิเฟีย เราขึ้นบ้านไม่ได้เนี่ย อืมนึกว่าจะเมื่อกี้เหมือนจะย่ำ เบาๆด้วย <laughs> เหมือนจะย่ำเบาไปหน่อยใช่ไหม เฮ้ย เอ้า คีบไปไหน สวยครับเหมือนจะย่ำไม่โดนเลย <laughs> โอ้ย เอา dark ไหมเพื่อน เอา dark มันขึ้นบ้านง่ายกว่าเด้อ เอา dark ไหมเพื่อน ฟิกไม่ติดด้วย <laughs> แต่ก็ยังโดนแวนแล้ววะ ฟิกไม่ติดด้วย เมื่อกี้ผมจะ flicker ด้วยนะ อ่า มีมีคนอ้อม มีคนอ้อม ไม่อ้อมเว้ย อืม <laughs> รัดดีจังวะตานี้ อืม อ้าว <laughs> ลัดมาเลยกู แต่ว่าเงินเรานำตอนที่ไอ้เจ้าเวเลสเขา พลาดเนาะ เออ ต้องบอกเขาพลาดดีกว่า จะดูสุภาพกว่า <laughs> เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ อ่าครับ Zuka บ้าพลังกับย่ำกระหม่อมของเขาใน offlane นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ rune เจาะร้อย อ่า ห้อย Rampage สี่เม็ดเนาะ อ่าผมจะเล่นประมาณนี้เนาะ พลังแฝง Devil Awakening เพื่อเอามาลด cooldown หลังเรากด ulti เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Zuka บ้าพลัง ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมเลยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะ ทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆจะทำช่องเราเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you.